มาพบกันกับใบงานที่2นะคะ เรื่องชนิดของคำนะคะ เมื่อกี้เราเรียนส่วนประกอบของคำไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาต่อกันด้วยชนิดของคำนะคะคำในภาษาไทยของเราเนี่ยสามารถจำแนกออกได้เป็น7ชนิดด้วยกันนะคะ เริ่มจากคำนามนะคะคำนามนะคะ ตามด้วยคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษคำบุพบทคำอุทานและคำสันธานนะคะสำหรับป.4 นี้นะคะคำที่เราจะมาเรียนกันในคำแรกก็คือคำนามนั่นเองนะคะนักเรียน คำนามคำที่พิมพ์ตัวหนาในประโยคข้างต้นคือคำนามนะคะนักเรียนมาดูคำที่พิมพ์ตัวหนาก็คือคำว่าครูนพรัตน์นะคะ เป็นครูบรรณารักษ์ ครูนพรัตน์เป็นครู บรรณารักษ์นะคะแม่ทอดปลา แม่ทอดปลานะคะต่อไปสันติเป็นนักเรียนสันติเป็นนักเรียนแมวจับหนู นะคะ ครูนพรัตน์นะคะ ที่เป็นสีแดงนี้นะคะคือคำนามครูบรรณารักษ์เป็นคำนาม แม่เป็นคำนาม ปลาเป็นคำนามสันติเป็นคำนามนักเรียนเป็นคำนามแมวเป็นคำนามและหนูเป็นคำนามคำนามคือ คำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ต่างๆนะคะแบ่งออกเป็น5ประเภทด้วยกันวันนี้เราจะเรียนแค่คำนามอย่างเดียวนะคะนักเรียนไม่ต้องตกใจนะว่าคุณครูคะเราจะเรียนกันทั้งหมด7คำเลยเหรอคะไม่ใช่นะคะเราจะเรียนกัน คาบละสัปดาห์นี้เราเรียน2คาบนะคะ คาบแรกก็คือใบงานแรกก็คือเรื่องลักษณะของคำคาบที่2ก็คือชนิดของคำเราจะมีแค่2ใบงาน2ใบงานต่อสัปดาห์แล้วก็เป็นใบงานละติดเดียวเองนะคะครูจะพยายามให้นักเรียนเนี่ย เข้าใจได้ง่ายที่สุดเลยนะคะครูจะทำไปพร้อมกับนักเรียนเองเลยนะคะจะได้ไม่ต้องรบกวนผู้ปกครองเยอะนะ ครูพยายามจะทำให้นักเรียนเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะคะนักเรียนมาดู คำนามที่1คือนามทั่วไปเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสามัญนามนะคะใช้เรียกชื่อทั่วไปเช่นแม่ บ้านปู่ต้นไม้แมวปลาเด็กครูหนังสือ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นนามทั่วไปเช่นคำว่าแม่ เรารู้ไหมว่าแม่เนี่ยเป็นแม่ของใคร เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นมันจึงอยู่ในนามทั่วไป บ้าน ได้ระบุไว้ไหมว่าเป็นบ้านของใคร ก็ไม่ได้ระบุ เพราะฉะนั้นบ้านจึงเป็นนามทั่วไป ปู่ก็ไม่รู้ว่าปู่ของใคร ต้นไม้ในประเทศไทยของเรามีเป็นร้อยเป็นพันต้น ในเมื่อเราไม่ได้ระบุต้นไม้คำว่าต้นไม้ก็จึงอยู่ในนามทั่วไป แมวเราไม่ได้ระบุว่าเป็นแมวอะไร แมวสีอะไร แมวพันธุ์อะไร เราไม่ได้ระบุ มันจึงอยู่ในนามทั่วไป ปลาก็มีหลายชนิดใช่ไหมคะ เราไม่ได้ระบุ ปลาจึงอยู่ในนามทั่วไป เด็กก็ไม่รู้ว่าเด็กอายุเท่าไหร่ เด็กเล็ก เด็กใหญ่ เด็กโตใช่ไหมคะ มันจึงอยู่ในนามทั่วไป ครูก็ไม่รู้ว่าครูอะไร ครูสอนวิชาอะไร ครูชื่ออะไร ครูอยู่โรงเรียนอะไร ไม่รู้อะไรเลย จึงอยู่ในนามทั่วไป หนังสือมีเป็นร้อยเป็นพันเรื่องนะคะ ในเมื่อเราไม่ระบุว่าเป็นหนังสืออะไร จึงอยู่ในนามทั่วไปนะคะ มาดูตัวอย่างแม่กวาดบ้านนะคะ อันนี้ตัวอย่างประโยคนะคะ ไม่เกี่ยวเราถ้าเกิดว่าครูให้นักเรียนแยกคำเนี่ย นักเรียนก็หาคำนะคะ เหล่านี้มาจำเป็น พยายามนะคะ อย่าเอาคำที่มีอยู่ตามนี้นะคะ พยายามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเอาคำที่มีอยู่ในที่ครูสอนมาเกือบทั้งหมดเลยเนี่ย ครูขอหักคะแนนนะคะ อันนี้ย้ำนะ พยายามคิดมานะคะว่าคำนามอะไรที่มันไม่ได้เฉพาะเจาะจง เป็นนามทั่วๆไปก็คือพูดไป แต่ว่ายังไม่รู้แน่ชัดว่าที่ที่นั่นคืออะไร ต้นไม้คือต้นอะไร อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือใส่มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเวลาเราทำใบงานนะ อันนี้ตัวอย่างประโยคแม่กวาดบ้าน ก็คือแม่อยู่ในนามทั่วไป บ้านก็อยู่ในนามทั่วไป ต่อไปแมวกินปลา อยู่ในนามทั่วไป ปู่ปลูกต้นไม้ก็อยู่ในนามทั่วไป คำชนิดที่สองนะคะ คำชนิดที่สอง นามชี้เฉพาะหรือที่เราเรียกว่าวิสามานยนามนะคะ ใช้เรียกชื่อนะคะ เฉพาะของนามทั่วไป เช่น เมื่อกี้บอกครูใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าเป็นครูใคร ครูคนไหน ครูที่ไหน แต่พอนามชี้เฉพาะปุ๊บ เขาเฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นครูนพรัตน์ นะคะ ครูนพรัตน์จะเป็นครูคนอื่นไปไม่ได้ จะเป็นครูตุ๊ก ครูเปิ้ล ครูควีนก็ไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นครูนพรัตน์ ปัญญา ปัญญานี้อาจจะเป็นปัญญาที่อยู่ในความคิด ของเรา หรืออาจจะเป็นคนที่ชื่อปัญญาก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้อย่าลืมว่า มันเป็นคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าปัญญาเนี่ย ก็ น่าจะใช่ว่าเป็นชื่อของคนที่ชื่อปัญญาก็ได้นะคะชลบุรี มีอยู่ที่เดียวก็คือจังหวัดชลบุรีที่อื่นจะไม่ใช่ชลบุรีนะคะ สันตินะคะ สันติก็เป็นเด็กชายสันตินะคะ ประมาณนั้น หนังสือเรื่องสิงโตเจ้าปัญญา เห็นไหมหนังสือเราก็ ใส่เรื่องมาให้นะคะ ถ้าเราใส่เรื่องเรารู้ว่าที่ที่นั่นคนคนนั้นคือที่ไหน คนคนนั้นคือใคร เราจะมาจัดกลุ่มให้อยู่ในนามเฉพาะนะคะ เช่นครูควีนก็เป็นนามเฉพาะนะคะ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ก็เป็นนามเฉพาะ โรงพยาบาลทุ่งใหญ่ก็เป็นนามเฉพาะนะคะ สถานที่ที่บอกว่าอยู่ที่ไหน คนที่บอกว่าเป็นใคร บ้านที่บอกว่าเป็นบ้านของใคร อันนั้นคือนามชี้เฉพาะนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่าง ครูนพรัตน์เป็นครูบรรณารักษ์ บอกเลยว่าครูนพรัตน์ นะคะ เป็นครูบรรณารักษ์ ปัญญาไปเที่ยวจังหวัดชลบุรี บอกสถานที่ที่เฉพาะเจาะจง บอกคนที่เฉพาะเจาะจง สันติขอยืมหนังสือเรื่องสิงโตเจ้าปัญญาจากห้องสมุด นะคะ ห้องสมุดนี้ยังไม่ได้เป็นนามชี้เฉพาะ เพราะว่าห้องสมุดมีอยู่ทั่วไปในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมว่าห้องสมุดโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ห้องสมุดโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ก็จะกลายมาเป็นนามชี้เฉพาะทันทีเลยนะคะ ต่อไป นามบอกหมวดหมู่ นามบอกหมวดหมู่หรือสมุหนามนะคะ อันนี้ก็คือชื่อนะ สมุหนามคือชื่อนามบอกหมวดหมู่นะคะ เราเรียกได้2อย่าง เป็นคำนามที่แสดงหมวดหมู่จะอยู่หน้าคำนามทั่วไปนะคะ เช่น กอง คณะ เหล่า กอ ฝูง แสดงหมวดหมู่นะคะ เช่น ลูกเสือ1กอง ฝูงควาย เล้าไก่หนึ่งฝูง อะไรอีก ช้าง1โขลงนะคะ อันนี้คือนามบอกหมวดหมู่นะคะ เป็นคำนามที่แสดงหมวดหมู่ จะอยู่หน้าคำนาม เช่น นามจะอยู่หน้าคำนามทั่วไป คำนามทั่วไปก็คือคำนามเลขนะคะ ฝูงควายป่าอาศัยอยู่ในป่าลึก นิดจัดกองหนังสือ จะอยู่หน้า นามทั่วไป หนังสือไม่ได้บอกว่าหนังสืออะไร ควายนะคะ ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นควาย ควายดำ ควายชื่ออะไร ควายชื่อเจ้าทุย เจ้าอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือ นามบอกหมวดหมู่จะอยู่หน้าของนามทั่วไปนะคะ ต่อไปนามที่ 4 ก็คือนามบอกอาการหรืออาการนาม เป็นคำนามที่ใช้บอกอาการ และความรู้สึกต่างๆ โดยใช้การ นะคะ ใช้การนำหน้าคำกริยา หรือความนำหน้าคำวิเศษ นักเรียนรู้จักคำกริยานะคะ คำกริยาก็คืออาการของ ประธาน การแสดงอาการของประธาน เช่น ประธานคือนก กริยาคือบิน กริยาเป็นอาการของประธานยังไง ก็คือว่า กริยากำลังบอกอยู่ว่าประธานกำลังทำอะไร ก็คือนกบิน นะคะ ตามนี้นะคะ เช่นคำนะคะ คำที่ใช้การและความนะคะ เช่น การอ่าน การเดิน การต้องอยู่หน้านะคะ การอยู่หน้าอ่าน การอยู่หน้าเดิน ต่อไปถ้าคำว่าความนะคะ ความอยู่หน้ารัก ความอยู่หน้าดีนะคะ นี่คือนามบอกอาการ เวลาเรานำไปเขียนเป็นประโยคก็เช่น การอ่านหนังสือทำให้เราฉลาด ความรักทำให้คนมีความสุขนะคะ อันนี้ความอยู่ข้างหน้า ถ้าใช้ความอยู่ข้างหน้าก็จะต้องอยู่ข้างหน้าคำวิเศษนะคะ คำว่าสุขคือคำวิเศษ คำว่ารักคือคำวิเศษนะคะ การ อ่านเนี่ยคือคำนามนะคะ การจะมาอยู่ อ่านนะคะ คือคำกริยา การก็จะมาอยู่หน้าคำว่าอ่านได้ เพราะว่าคำว่าอ่านเนี่ยคือคำกริยานั่นเอง นักเรียนฟังดีๆนะคะ ถ้าครูให้นักเรียนหาคำนามที่บอกอาการ นักเรียนจะต้องหาคำที่ ทำไมคะ คำที่มีการหรือมีความอยู่ข้างหน้า แต่กรณีที่นักเรียนเอาคำว่าการบ้านมา ไม่ใช่คำนามบอกอาการนะคะ เพราะว่าคำว่าบ้านไม่ใช่คำกริยา นักเรียนจะนำคำมา นักเรียนต้องดูด้วยว่าคำที่ตามหลังคำว่าการหรือความเนี่ย ใช่คำที่เป็นคำกริยาหรือคำวิเศษหรือไม่นะคะ ถ้าจะอยู่ข้างหลังการได้ คำคำนั้นต้องเป็นคำกริยา ถ้าจะอยู่ข้างหลังความได้ คำคำนั้นต้องเป็นคำวิเศษ เช่นอะไร ความรัก ความดี ความสุข ความโลภ ความโง่ ความเกลียด นี่คือคำอะไรนะคะ คำวิเศษหมดเลย ส่วนอาการเนี่ย เช่น การอ่าน การนอน การนั่ง การเดิน การอะไรต่างๆนะคะ ก็คือ คำกริยาหมดเลยนะคะ มาดูอีก อีกหนึ่งคำสุดท้ายนะคะของคำนาม คำนามอีกหนึ่งคำสุดท้ายนะคะก็คือนามบอกลักษณะนะคะนักเรียน นามบอกลักษณะหรือลักษณะนามใช้แสดงรูปลักษณะของคำนามทั่วไปอยู่ข้างหน้านะคะ นามบอกลักษณะหรือลักษณะนามอันนี้นักเรียนจะรู้จักกันดีนะคะลักษณะนามเนี่ยใช้แสดงรูปลักษณะของคำนามทั่วไปที่อยู่ข้างหน้ามักอยู่หลังคำบอกจำนวนเช่นรูปตัวเล่มอันชิ้นแผ่นใบอันนี้ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้นะคะ เช่นภิกษุ3รูปแต่เวลานักเรียนทำในใบงานนักเรียนไม่ต้องเขียนคำว่าภิกษุ3มานะคะเขียนเฉพาะคำว่ารูป นะคะเดี๋ยวครูจะรู้เองว่าอันนี้คือนามบอกลักษณะแต่ก่อนที่จะเขียนให้นักเรียนลองแต่งเป็นประโยคนะคะว่ามันสามารถมาเป็นคำลักษณะนามได้หรือไม่นะคะเสื่อ1ผืนภูเขา3ลูกป้าเลี้ยงแมว4ตัวภูเขา3ลูกน้องซื้อสมุด2เล่มเรือ5ลำไม้บรรทัดลักษณะนามเป็นอะไรนะคะห้องไม้บรรทัดห้องลักษณะนามเป็นอะไรขวดไม้บรรลักษณะนามเป็นอะไรนะคะให้นักเรียนคิดมาปากกาเนี่ยลักษณะนามคืออะไร เล่มใช่ไหมหรือแท่งหรืออะไรนะคะไม้กวาดเป็นด้ามใช่ไหมเขียนเฉพาะคำลักษณะนามนะคะไม่ต้องเขียนมาทั้งประโยคเช่นเราจะเอาด้ามเดี๋ยวครูจะไปต่อเองว่าอาจจะเป็นไม้กวาด1ด้ามปากกา1ด้ามปากกา1แท่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวครูจะไปคิดเองนะคะนักเรียนแค่เขียนคำที่เป็นลักษณะนามมาแค่นั้นเองนะคะสำหรับวันนี้ใบงานอีกหนึ่งใบงานนะคะก็คือ คำนาม อันนี้นักเรียนก็เขียนว่าใบงานที่2คำนามนะคะอันนี้นักเรียนครูแนะนำว่าให้นักเรียนทำกับดินสอก่อนนะคะเผื่อผิดนักเรียนจะได้ลบนะคะคำนามมีทั้งหมด5ชนิดนะคะนักเรียนก็ทำลูกศรไปทั้งหมด5เส้นนะคะ5เฉก นะคะ ครูเอาอันนี้ออกก่อน และนักเรียนก็เขียนเลย1ก็คือนามทั่วไป นะคะ ต่อไปนามชี้เฉพาะ ต่อไปนามบอกหมวดหมู่ ต่อไปนะคะ นามบอกอาการ และก็นามบอกลักษณะนะคะ นะคะ ต่อไปเราก็ตกแต่งเลยนะคะ โอ้ ปากกาคุณครู ตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ ครูชอบใบงานสวยๆ บางทีเนี่ยนักเรียนเขียนมาผิด ครูเห็นใบงานสวยๆนะคะ ครูก็จะ อนุโลมให้นะคะ ครูก็จะเติมไปให้ เช่นลืมไม้โท ครูก็จะเติมไม้โทไปให้ ไม่หักคะแนนนะคะ ทำใบงานมาให้ครูสวยๆนะคะ ต่อไปนามทั่วไปลองยกตัวอย่างสิ คำว่าอะไรบ้าง คำว่าโรงเรียน นะคะ ครูให้นักเรียนแยกออกไปอีก ชนิดละ2คำนะคะ แยกออกมาชนิดละ2คำนะคะ แยกออกมาให้ครู ชี้เฉพาะ2คำ นามทั่วไป2คำ บอกหมวดหมู่2คำ บอกอาการ2คำ บอกลักษณะอีก2คำนะคะ ทั้งหมด นะคะ ทั้งหมดจะได้คำนาม แต่ละชนิดเนี่ยจะเป็นชนิดละ2คำ นามทั่วไป2 นามชี้เฉพาะ2 นามบอกอาการ2 นามบอกหมวดหมู่2 นามบอกลักษณะ2 ก็จะรวมกันเป็นทั้งหมด10คำนะคะ 10คำนี้จะได้ทั้งหมด10คะแนนนะคะ นักเรียนทำมาให้สวยๆนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะมีใบงานทั้งหมด2ใบ ใบงานที่1ในส่วนของเรื่องลักษณะของคำนะคะ ว่ามี ประสมทั้งหมดกี่แบบนะคะ ใบงานที่2ก็คือ ใบงานคำนามนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อในเรื่องของ ใบงานคำสรรพนามนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ขอจบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทำใบงานอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ